สวัสดีครับ M-Max Solar Cell จังหวัดพิษณุโลกครับ ทักทายกับบรรยากาศชุ่มฉ่ำนะครับ ในเขตตัวเมืองจังหวัดพิษณุโลกวันนี้ฝนตก ทั่วทุกทั้งอำเภอนะครับ ในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลก และก็เชื่อว่าในหลาย ๆ จังหวัดก็ตกเช่นเดียวกันนะครับ วันนี้พามาดูอีกชุดหนึ่งนะครับ ช่วงเช้าเลยจะส่งให้ช่วงเช้านะครับ เป็นลูกค้าเดิมนะครับที่สั่งเป็นชุด on grid ของทางร้านไปแล้ว แล้วก็ให้ความเชื่อมั่นมั่นใจกับสินค้าของทางร้านนะครับ แล้วก็สั่งชุด off grid ไปอีกชุดหนึ่งนะครับ เป็นรุ่น 3,000 วัตต์ 48 โวลต์นะครับของคุณพี่สกลนะครับ สั่งไปที่จังหวัดราชบุรีนะครับของคุณพี่สกลนะครับ ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ที่ให้ความกรุณากับทางร้าน M Max Solar Cell นะครับ แล้วก็ลูกค้าหลาย ๆ ท่านนะครับ ที่สนใจก็ยินดีบริการนะครับ จัดอุปกรณ์ให้ครบชุดครับ ที่เห็นสายไฟเป็นกองอยู่นะครับ จัดไปให้ครบชุดเลย ว่าจะวางแผ่นแบบไหนบ้าง ต่อแบบไหนนะครับ มีคู่มือการต่อไปให้ครบทุกอย่างเลยนะครับ มีสายต่อขนานแผ่น ตัวนี้รองรับแผ่นสูงสุดได้ 9 แผ่นนะครับ รองรับแผ่นสูงสุดได้ 9 แผ่น charger เป็น MPPT แท้ 60 แอมป์นะครับ ใช้ได้กับแบตทุกประเภทนะครับ ขอย้ำนะครับว่าใช้ได้กับแบตทุกประเภทเลยนะครับ แบตทุกประเภทเลย ไม่ว่าจะเป็นแบตน้ำแบตเจล แบตลิเธียม ใช้ได้หมดนะครับ ใช้ได้หมดเลย ใช้ได้กับแบตทุกประเภทนะครับ ตัวนี้ ใช้ได้กับแบตทุกประเภทเลยนะครับ การต่อใช้งานนะครับ การต่อใช้งานนะครับ ชุดนี้เอาไปใช้กับแอร์ 12,000 BTU 1 ตัว แล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านทั่วไปทั้งบ้านเลยนะครับ เพราะว่า charger เป็น MPPT แท้ 60 แอมป์นะครับ ทางร้านจะมี 2 สีนะครับ สีฟ้ากับสีเหลืองนะครับ ทางร้านจะมี 2 สีเป็นสีฟ้ากับสีเหลืองนะครับ มีผังการต่อให้นะครับ ในส่วนของการต่อแผ่นโซลาร์เซลล์ก็คือ ต่ออนุกรมกันชุดละไม่เกิน 3 แผ่นนะครับ เอามาขนานกันทั้งหมด 3 ชุดนะครับ มีการต่อไฟเข้า ATS ให้ด้วยนะครับ เข้าด้านขวานะครับ ไฟจากการไฟฟ้าเข้าด้านขวานะครับ ด้านขวาของ ATS แล้วก็ จุดต่อกับ ด้านล่างนะครับ AC output AC output ไปเข้า ไปในบ้านเลยก็คือจ่ายเข้าไปในบ้านได้เลยนะครับ ก็คือเอา ATS มากั้นก่อนนะครับ เอา ATS มากั้นก่อน โดยเข้าด้านขวาของ ATS นะครับ เพื่อป้องกันการชนกันระหว่างไฟอินเวอร์เตอร์กับไฟบ้านนะครับ ก็คือตัดเลยนะครับ ตัดในส่วนของการไฟฟ้าออกนะครับ เอามาเข้าด้านขวานะครับ แล้วก็ออกจากตัว กันดูดกันช็อตนะครับ คือตัวเบรกเกอร์ตัวนี้นะครับ AC output เนี่ยเอาไปเข้าในบ้านแทนนะครับ ก็คือให้มาผ่าน ATS ก่อนนะครับ ให้มาผ่าน ATS ก่อน ด้านขวานะครับ ด้านขวาของชุด control สายสีดำแดงต่อเข้ากับอินเวอร์เตอร์นะครับ แดงต่อแดง ดำต่อดำนะครับ แล้วก็ด้านบนสายปลั๊กนะครับ สายปลั๊ก AC output ในกรณีที่ใช้โหลดเยอะๆ ใช้กับแอร์นะครับ ให้ท่านเอาปลั๊กออกนะครับ แล้วก็เอามาต่อเข้ากับลาย AC input นะครับสองช่องนี้ได้เลยนะครับลาย AC input นะครับ สอง line AC input นะครับ เห็นว่า line AC input 2ช่องริมนี้ได้เลยเอาขออภัยครับ line AC output นะครับ2ช่องนี้ได้เลย line กับ neutral นะครับ line output ได้เลยนะครับ line กับ neutral ได้เลย ในกรณีที่ใช้โหลดหนักๆนะครับ มาต่อช่อง output นะครับ ต่อช่อง output ได้เลยนะครับ วิธีการใช้งานนะครับ ก็เปิดอันดับ 1 เปิดอันดับ2นะครับ อันดับ 1 เปิดขึ้นทั้ง 2 อันเลยนะครับ อันดับ 1 เปิดขึ้นทั้ง 2 อันเลย แล้วก็เปิดอันดับ2นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเบรกเกอร์กันดูดกันช็อตในส่วนของ ATS ก็มีเบรกเกอร์ขนาด 63 แอมป์นะครับ เป็น ATS ขนาด 63 แอมป์ตัวนี้เป็นสับ transfer อัตโนมัตินะครับ มาดูในส่วนของอินเวอร์เตอร์นะครับ มาดูในส่วนของอินเวอร์เตอร์นะครับ อินเวอร์เตอร์ก็จะบอกสถานะโหลดด้วยนะครับ บอกสถานะโหลดว่าตอนนี้เราใช้โหลดไปที่เท่าไหร่นะครับ ตัวนี้คือโหลดควรจะใช้อยู่ประมาณไม่เกิน 60% นะครับ เพื่อเป็นการยืดอายุการใช้งานของอินเวอร์เตอร์เราด้วยนะครับ นี่สถานะโหลดนะครับ เพื่อเป็นการใช้งานกันแบบยาวๆนะครับ เนื่องจากว่าชุดหม้อแปลงเทอร์ลอยเนี่ยได้ขึ้นชื่อว่าทนอยู่แล้วนะครับ เราก็ใช้ให้ถูกวิธีด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นขายดีของทางร้านเลยครับ เพราะว่าใช้กับแอร์1ตัวและเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านทั่วไปทั้งบ้านเลยนะครับ ทั้งบ้านเลยแอร์ไม่เกิน 12,000 BTU เรียกได้ว่าตัวนี้เป็นตัวคุ้มมากนะครับ ตัวที่ทนนะครับ เรียกได้ว่าขึ้นชื่อว่าทน แล้วก็เป็นชุดที่ขายดีที่สุดนะครับ รุ่นใหญ่ที่ขายดีที่สุด ผมจะทดสอบให้ดูนะครับ ในส่วนของถ้าสมมุติว่าปิดไฟที่อินเวอร์เตอร์นะครับ ระบบ ATS ก็จะ transfer สลับให้อัตโนมัติเลย พอตอนเช้ามาแดดมานะครับ ก็กดเปิดอินเวอร์เตอร์นะครับ พออินเวอร์เตอร์กลับมา on อีกนะครับ ATS ก็จะสับเป็นไฟการไฟฟ้าเข้ามาจ่ายให้เห็นไหมครับ ประมาณ 1 วินะครับ สับปุ๊บเข้ามาจ่ายเลยนะครับ ก็คือก็จะเป็นการใช้ไฟโดยตรงจากแผงโซลาร์เซลล์บายพาสผ่าน charger มาจ่ายให้กับอินเวอร์เตอร์เลยในช่วงกลางวัน ก็คือจะทำหน้าที่เหมือนไฮบริดเลยนะครับทำหน้าที่เหมือนตัวไฮบริดแต่มีความทนกว่านะครับ ทนกว่าระบบไฮบริดนะครับ ทนกว่าเยอะเลยนะครับ สนใจยังไงติดต่อเข้ามาได้ครับ M Max Solar Cell จังหวัดพิษณุโลกครับ ครบเครื่องเรื่องโซลาร์เซลล์นะครับ มีทุกระบบเลยนะครับ 081 680 6051 ครับ 081 680 6051 ครับ ยินดีบริการทุกท่านครับ โทรมาสอบถามกันได้ครับ สวัสดีครับ